เจ้าของเก่าขาดทุนไปแล้ว แปดแสน คันนี้ได้เป็นตัวท็อปสีขาวหายาก สภาพป้ายแดงใช้งานน้อยไมล์หลักหมื่น เอเวอเรสต์เข้าใหม่สีขาวตัวหายาก วันนี้ลุงโอ๊ตพามาดู Ford Everest สองจุดศูนย์ Titanium Plus ปี สองพันยี่สิบ ตัวท็อปสีหายาก กระจังหน้าแบบ Ford ดุดันแบบนี้ ไฟเป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า คันนี้ล้อแม็กเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น เป็นตัวออปชั่นจัดเต็มขนาดล้อแม็กเป็นขอบ ยี่สิบ two-tone ปัดเงา มาพร้อมกระจกสีดำมีไฟเลี้ยวในตัว คันนี้มือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับประตูแบบ keyless แค่สัมผัสเปิดใช้งานได้เรียบร้อย คันนี้เบาะหนังตัวใหญ่คุมโทนสีดำเกียร์ออโต้พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชัน ปุ่มเยอะมาก หน้าจอแบบสัมผัส แอร์แบบดิจิตอล คันนี้ที่สำคัญไมล์เพียงแค่ หกหมื่น เท่านั้น เฉลี่ยการใช้งานน้อยมาก หากใครซื้อรถมือสองแล้วไม่มั่นใจครับอ๊อกเล็ตธ์ออโต้มีรับประกันให้ครับ ไม่มีรถตัดต่อพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วม หากเจอปัญหาเรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน ภายในห้องโดยสารด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายมาก เป็นรถแบบเจ็ดที่นั่ง ที่สำคัญเลยด้านบนมีซันรูฟเป็นตัวท็อปมาให้ บอกเลยว่าคันนี้เหมาะกับครอบครัว เจ็ด คนด้วย เอกลักษณ์ด้านท้ายแบบเอเวอเรสต์ครับ คันนี้ไฟเป็นแบบ Full แอล อี ดี แล้วก็คันนี้มี kick sensor มาให้ด้วยนะครับ เวลาที่เราถือของมาแล้วมือไม่ว่างครับ เวลาวางสัมภาระค่อนข้างมีที่วาง อีกออปชันที่ลุงชอบมากเลยคือนี่ครับ เบาะด้านท้ายมันพับไฟฟ้าได้ ออปชันเนี่ยให้มามากกว่าเจ้าตัว Fortuner Fortuner เนี่ยออปชันตรงนี้จะไม่มีมาให้ ใครที่ซื้อ Fortuner หรือซื้อ Everest เนี่ยไม่รู้ว่าชอบแตกต่างอะไรลองมาคอมเมนต์ให้ลุงฟังหน่อยครับ ใครมองหารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งไมล์หลักหมื่นแบบนี้อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ขายเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ใครอยากได้ลุงโอ๊ตจัดให้